แบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับสอนโดย SOONTHON PHIMSEN ข้อที่ 29 นะครับ จากแบบฝึกหัดท้ายบทนะบทฟิสิกส์นิวเคลียร์และฟิสิกส์อนุภาค ระเบิด TNT 1 ตันนะเมื่อเกิดการระเบิดจะปล่อยพลังงาน ประมาณ 4 กิกะจูล ถ้าระเบิดปรมาณูที่ทิ้งที่ฮิโรชิมาได้จากฟิชชันของยูเรเนียม 235 ซึ่งปล่อยพลังงานเทียบได้กับระเบิด TNT 2.0 คูณ 10 กำลัง 4 ตัน โอ้ เยอะมากนะครับ 1 ตันเนี่ย พลังงาน 4 กิกะจูลถูกไหมกิกะก็ 10 กำลังเท่าไหร่วะ 9 นะ จงคำนวณมวลของยูเรเนียมที่เปลี่ยนไปเป็นพลังงานนะกำหนดให้ฟิชชัน1ครั้ง ก็คือ1อะตอมที่เกิดฟิชชันนะ ของยูเรเนียม 235เนี่ยมันปลดปล่อยพลังงานออกมา 173.2 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ นะครับ ก็คืออย่างนี้ยูเรเนียม1ก้อนเนี่ยนะ มันไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นพลังงานทั้งหมด นะทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่า ในยูเรเนียม ต้องมีมวลเท่าไหร่ มันถึงจะมีบางส่วนของมันเนี่ยที่สามารถเปลี่ยนไปเป็นพลังงานได้2ได้เนี่ย ได้เท่ากับระเบิด TNT 2.0 คูณ 10 กำลัง 4 ตันอะนะครับ นี้เราก็เริ่มยังไงเราก็ ไล่เรียงไปได้ง่ายๆนะข้อนี้ไม่ได้มีสูตรอะไรตายตัวนะแค่เราไล่เรียงไปเรื่อยนะ ก็คืออย่างนี้เราเริ่มต้นไล่อย่างนี้ ยูเรเนียม1อะตอมนะการเกิดยูเรเนียมฟิชชัน1ครั้งเนี่ยก็คือ1อะตอมนั่นแหละนะครับ ของยูเรเนียม235เนี่ยมันจะให้พลังงานออกมา 173.2 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์เอาอย่างนี้ก่อน นะ ตั้งต้นอย่างนี้1อะตอม นะให้พลังงาน เราก็ไล่เรียงไปเรื่อยนะครับ130 เฮ้ย 173.20 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์เมกะเนี่ยมันกำลัง 10เอ้ยไม่ใช่กำลัง6เมกะเนี่ยมันกำลัง6ใช่ไหม งั้นเราก็เปลี่ยนหน่วยนิดนึงมันก็เท่ากับ 173.20 คูณ 10 กำลัง 6นะอิเล็กตรอนโวลต์ ทีนี้อิเล็กตรอนโวลต์เนี่ยมันคือโจทย์บอกหน่วยเป็นจูลมาใช่ไหมทีนี้หน่วยมันเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ก็เปลี่ยนเป็นจูลก็ได้ครับทำไงเปลี่ยนอิเล็กตรอนโวลต์เป็นจูลก็คูณ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 เข้าไปถูกไหมก็ได้ 173.20 คูณ 10 กำลัง 6 คูณ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 หน่วยก็จะกลายเป็นจูลลองคิดเลขตรงนี้ก่อนครับมันก็จะได้ตัวเลขประมาณนั่นแหละ 1.7 นะ 1.7 นะ 1 จุด คิดเลขดูดิ 173.2 คูณ 1.6 เดี๋ยว 173 2.7 นะ 2.77 นะ 2ไม่ใช่1นะ .77 คูณ 10 กำลัง เท่าไหร่ กำลัง 13 45 คูณ 10 กำลังลบ 10 เดี๋ยวลบ 10นี่ลบ 13 ลบ 12 ลบ 11 นะครับ อ่ะ จูล อย่างนี้ นะครับ อันนี้คือพลังงาน ที่ปล่อยออกมานะ ใน 1 อะตอม ทีนี้เราลองคิดดูพลังงาน 1 โมล นะคิดที่ 1 โมล 1 โมลก็คือ 1 โมลเนี่ยมัน 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 อะตอม ถูกไหมเลขอะโวกาโดนะครับ เราลองคิดที่ 1 โมล เพราะ 1 โมลเดี๋ยวมันเปลี่ยนเป็นมวลได้ง่าย นะครับ มันก็จะให้พลังงาน เท่าไหร่ครับ ก็ให้พลังงานเท่ากับ 2.77 คูณ 10 กำลังลบ 11 คูณกับ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 จูล นะ ก็ได้เป็นเท่าไหร่ คูณ 6.02 ก็จะได้เป็น พลังงานเท่ากับ2อันนี้ก็ เป็น 1.67 นะ คูณ 10 กำลัง 13 จูล ถูกไหมโอเค อ่ะโอเค อันนี้คือ 1 โมล ฉะนั้น 1 โมลเนี่ยมันคือเท่าไหร่ครับ มันคือ มวลเท่ากับมวลโมเลกุลของยูเรเนียมนะก็คือ235 กรัม นะ 1 โมลเนี่ย มันมวลของยูเรเนียมเนี่ย235 กรัม เนื่องจาก 1 โมล มีมวล ของ ยูเรเนียมอันนี้เราต้องเคมีนิดนึงนะ235 กรัมนะ1 โมลก็จะมีมวลเท่ากับมวลโมเลกุลของยูเรเนียม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ยูเรเนียม 235 กรัม มันให้พลังงาน ไม่ใช่ยูเรเนียมทั้งหมดเปลี่ยนไปเป็นพลังงานนะ แต่บางส่วนของมันน่ะ จะเปลี่ยนไปเป็นพลังงาน นะ เท่าไหร่ครับ ให้พลังงาน 1.67 คูณ 10 กำลัง 13 จูล คำถามคือถ้าเราต้องการพลังงานเทียบกับระเบิด TNT เท่าไหร่ 2.0 คูณ 10 กำลัง 4 ตัน มันจะให้พลังมันจะต้องใช้ มวลของยูเรเนียมเนี่ยเท่าไหร่อันนี้เราต้องตั้งต้นในตรงนี้ก่อนแล้วทีนี้เราต้องไปเคลียร์ว่าพลังงาน ที่ฮิโรชิมาเนี่ยมัน ระเบิดเนี่ยมัน มีพลังงานเท่าไหร่นะ ทีนี้เราไปพิจารณา พิจารณา พลังงาน จากการ ระเบิด ที่ฮิโร ชิมานะเราก็จะพบว่าพลังงานทั้งหมด ก็เท่ากับ ระเบิด TNT 2.0 คูณ 10 กำลัง 4 ตัน ซึ่ง 1 ตันเนี่ยมันให้พลังงาน 4 จิกะจูล คูณกับ 4 จิกะจูล ถูกไหม จิกะจูลก็คูณเปลี่ยนเป็น จูล คูณ 4 คูณ 10 กำลัง 6 จิกะกำลัง 9 นะครับ จูล ถูกไหม นี้เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่ เท่ากับ 8.0 นะคูณ 10 กำลัง 13 จูล ทีนี้เราก็จะพบว่า สรุปก็คือ ตอนนี้สรุปได้ว่า ประเด็นของเราก็คือว่าอะไรนะ สรุปอย่างนี้ ยูเรเนียม อันนี้เราไล่เรียงนะ มันไม่ได้มีสูตรอะไรเฉพาะ กรัม ให้ พลังงาน 1.67 คูณ 10 กำลัง 13 จูล นะ แล้ว ยูเรเนียม กี่กรัม ถึงจะให้พลังงาน 8.0 คูณ 10 กำลัง 13 กรัม ทำไงว่าต้องใช้ยูเรเนียมกี่กรัม เราก็ เทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้นะครับเทียบบัญญัติไตรยางศ์ เทียบแบบนี้ยูเรเนียม อะไร สมมุติยูเรเนียม200ไม่ใช่สมมุตินะ235 กรัม มันให้พลังงานเทียบอย่างนี้ 1.67 คูณ 10 กำลัง 3 เทียบบัญญัติไตรยางศ์อะครับ ก็เท่ากับถ้ายูเรเนียม ด้านบนเป็นกรัมใช่ไหมยูเรเนียมกี่กรัมก็สมมุติว่าเป็น สมมุติให้ยูเรเนียมกี่กรัมเนี่ยเป็น M แล้วกันนะ ยูเรเนียม M กรัม เทียบได้ให้พลังงานเป็น 8.0 คูณ 10 กำลัง 3เราเทียบบัญญัติไตรยางศ์แบบนี้ แบบคณิตม.ต้นอะไรเงี้ยนะเทียบบัญญัติไตรยางศ์นี้ง่ายๆเลยนะครับ นะโดยกำหนดให้ M เป็นมวลของยูเรเนียม โอเคนะทีนี้เราก็แค่ย้ายข้าง แล้วก็คิดเลขนะก็ย้าย 28.0 คูณ 10 กำลัง 3เนี่ยมาคูณ ก็จะได้เป็น 235 คูณ 8.0 คูณ 10 กำลัง 3 หารด้วย 1.67 คูณ 10 กำลัง 3 เท่ากับ m เราก็จัดการคิดเลขออกมานะมวล m ก็คือมวลของยูเรเนียมจากการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆนะก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่235 คูณ 8 หาร 1.67 ก็ จะได้ออกมาประมาณ 1.1 1.1 คูณ 10 กำลัง 3 กรัมนั่นเอง นะหน่วยก็เป็นกรัมนะครับ ถูกไหมนี่หน่วยกรัม หรือ ถ้าเปลี่ยน 10 กำลัง 3 เป็นกิโลก็ได้นะเป็น 1.1 คูณไม่ได้เป็นกิโลกรัม เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบได้ว่า นะ มวลยูเรเนียม ที่เปลี่ยนไปเป็นพลังงาน นะครับ ตอบมวล ของยูเรเนียม นะ ในการระเบิดครั้งนี้ คือ 1.1 กิโลกรัม โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ